ขาดใครไปเอ่ยรอบนี้ โอ้มีลำใหญ่มาแจมด้วย โอ้ย นายจะดีเปล่าวะเนี่ยทั้งพัฒนาโชคทั้งใครเนี่ย กิจปะน่าจะกิจมั้งหรือไม่ก็ขวัญใจนวลนง พัฒนาโชคแสงใครมานั่นน่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเรือพัฒนาโชคเรือสอสถานพิทักษ์ไม่รู้สึกว่าจะแซงใครมาน่ะจะได้หยุดเรือจะได้หยุดนิ่งนุ่น ถูกไหมครับว่าเขาแซงใครมาครับรอบเรือ ดูนี้ลำนี้แซงใครมาเอ่ย อ๋อนุพันธ์ทำ เอา ไอ อ้าวนี่มันพอเรื่องใช้นี่หว่า เรือ เอ่อ พัฒนาโชคเรือสอดสถานพิทักษ์ไปแซงเรือพอเรื่องชัยครับ มันเรืออะไรจะไปแซงเขามันนี่ เกือบดีอยู่แล้วหลังนี้ ด้านหลังก็เป็นรูปเรือเอ่อสำเภาเนาะ น่าจะเป็นโลโก้สำหรับอู่มั้งถ้าจำไม่ผิด โอเคขอบคุณครับ